นานหรือยัง
ท้ายสุดก็ต้องมาทำเขียงครับ
อ่ะแล้วเจ๊กผมไม่มา เนี่ยเจ๊กผมไม่มาเจ๊กผมอ่ะ
อ๋อไปเที่ยวกับแม่บ้านเขา
ฮะ
ไปเที่ยวกับแม่บ้านเขา
ไปนะ
ประจวบ
เออ
สองสาม ขอเพื่อนๆตรงนี้สองท่านดีกว่า ชี้บ่าวสาวหน่อยมือชี้บ่าวสาวหน่อยหนึ่งสองสามขอเริ่ม
พูดอะไรกับน้องสักหน่อยไหมครับเจอนะ
น่ารักจังจ้า
อ้าวไง
น่ารักเหมือนกันหรอเลยนะวันนี้
จุ๊บพิษหน่อยไหมครับนิดหน่อย ขอบพระคุณขอบคุณ
ขอรูปเลยนะคะ
เดินครับเดินครับเดินเลย
เรียบร้อย
ให้กับคู่บ่าวสาวในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมต้อง ขอขอบคุณนะครับ มาเป็นประธาน ในการฉลองมงคลสมรสในค่ำคืนนี้แรกเลยนั้น ต้องรู้จักเอาหัวใจซึ่งกันและกัน
ขอบคุณนะครับ
ซึ่ง ต้อง เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน และประการที่สาม ก็ต้องมีความไว้เนื้อ เชื่อใจซึ่งกันและได้ความรักกันชั่วกาลนานนะครับ ใช่ ใช่ ใช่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 
มีความยินดี
เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานมงคลสมรส ของคุณปาริยาและคุณนพดล ก็ถือว่าทั้งสองท่านนี่เหมาะสมกันอย่างยิ่ง เพราะว่าฝ่ายชายนี่จบทางวิศวะทางฝ่ายหญิงก็จบทาง มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มีความรู้ทั้งสองท่าน และก็ทราบมาว่ารักกันเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ดูใจกันมาหลายปี ก็ท่านรองปลัดท่านก็ได้ให้โอวาทให้ข้อคติ ให้ข้อคิดเห็นแก่คู่บ่าวสาว ผมก็ยินดี ที่จะขอ ให้คู่บ่าวสาวนะฮะ ว่าวันนี้ ที่เรามีงานมงคลสมรสกันได้ก็อย่าลืมพระคุณของคุณพ่อคุณแม่บุตรชายบุตรสาวสมความปรารถนาทุกประการครับ
ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะคะ ขอบคุณเพื่อนป๊าป๊าเพื่อนหม่าม้า ขอบคุณลูกค้า KR รวมถึงเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนที่มาวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะต่อไปเรามาฟังเจ้าบ่าวบ้างค่ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาเป็นเกียรติในงานของเรา ขอบคุณครอบครัวของเรานะครับทั้งสองท่านที่มอบสิ่งดี
เราจะยังไม่ปล่อยให้ลงไปนะคะ เราจะมีคำถามที่ถามคู่บ่าวสาวอีกนะคะ
ประทับใจในตัวเจ้าบ่าวมากถึงคิดว่าคนนี้แหละคนที่ใช่
อ๋อค่ะ